อัปเดตอาการ พลายศักดิ์สุรินทร์พบเล็บแตกบิดเบี้ยวสัตวแพทย์เร่งวางแผนรักษา ส่วนฝีหนองที่สะโพกแผลดีขึ้น อัปเดตอาการ พลายศักดิ์สุรินทร์ช้างเพศผู้วัย สามสิบ ปี หลังเดินทางกลับมาจากประเทศศรีลังกา ขณะนี้กำลังกักตัวอยู่ภายในพื้นที่ศูนย์วิจัยและเฝ้าระวังโรค สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ทางด้าน เฟซบุ๊ก ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง The Thai Elephant Conservation Center ลำปาง ได้ไลฟ์สดให้ประชาชนได้เห็นกิจวัตรประจำวันของพลายศักดิ์สุรินทร์หลังกักโรควันที่สิบ ควานช้างได้อาบน้ำให้พลายศักดิ์สุรินทร์เป็นอีกเทคนิคการสร้างความคุ้นเคย พร้อมปรับพฤติกรรมของช้างที่มาอยู่ใหม่ตามมาตรการควบคุมพื้นที่แห่งนี้ เจ้าหน้าได้ถ่ายคลิปเล็บเท้าของพลายศักดิ์สุรินทร์โดยค่อนข้างยาวและงอบางเล็บแตกและบิดเบี้ยวเนื่องจากขณะอยู่ที่ประเทศศรีลังกาไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรหรือการฝนเล็บเท้า เพราะหากเล็บยาวก็จะมีปัญหาในการเดินของช้าง อาจทำให้ช้างเจ็บเท้าได้หากพ้นระยะกักตัวของช้าง สามสิบ วันก็จะมีการตรวจวินิจฉัยและรักษาต่อไป ส่วนของฝีหนองที่สะโพกที่เคนนำเสนอไปก่อนหน้านี้ หนองแห้งแล้วแผลเริ่มดีขึ้น และผิวหนังที่แผลเริ่มงอกขึ้นทำให้มีความตื้นก็จะทำให้ผิวหนังบริเวณนี้กลับมาเป็นปกติ จากการดูแลและล้างบาดแผลทุกวันของทีมสัตวแพทย์มาตั้งแต่ สาม เดือนก่อนบินกลับไทย